เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and travel
ดีนะเจ้าพวกผมท่านชายแต่จะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ก่อนออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสปิดปากนะเพื่อป้องกันโควิด-19 วันนี้ก็กะว่าจะมาเดินชิวๆนะมาดูปลามาดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แบบว่างๆจัดก็เลยจะมาหาอะไรดูเผื่อจะซื้ออาหารปลาหรือซื้อต้นไม้เดี๋ยว มาถึง3 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงเขาก็จะเริ่มเก็บแล้วนะ เป็นสินค้ามือสอง ที่เข้ามานะวันนี้สวย อันนี้ก็ มาเดินแป๊บเดียวหลายร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวยังมีอีกนะเดี๋ยวซื้ออีกเมื่อกี้ดูปูแล้วดีนะเจ้าพวกผมท่านชายแต่จะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ก่อนออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสปิดปากนะเพื่อป้องกันโควิด-19 วันนี้ก็กะว่าจะมาเดินชิวๆนะมาดูปลามาดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แบบว่างๆจัดก็เลยจะมาหาอะไรดูเผื่อจะซื้ออาหารปลาหรือซื้อต้นไม้เดี๋ยวเราไปดูตอนนี้อยู่ที่สนามหลวง2จ้า
นี่ฮะรองเท้ามือสองแจ่มๆจะคุ้มตาโตโอ้150 บาท
นี่นะอันนี้เป็นแบบเป็นงานไม้อะไรอย่างเงี้ยโต๊ะไม้เผื่อไปจัดสวน ไม้สำหรับไปจัดสวนแล้วก็เนี่ยข้างหน้าเป็นต้นไม้ ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนขายต้นไม้อะ เขาจะมีเฉพาะวันจันทร์วันเดียวนะที่มาขายแบบนี้ ต้นไม้เฉพาะวันจันทร์วันเดียว อยู่โซนมือสองนะเขาจะมีเฉพาะวันจันทร์กับวันอังคารนะ เดี๋ยวจะให้ดู โซนมือสองเผื่อใครสนใจซื้อของมือสองอะไรเงี้ย ตอนนี้นะเราอยู่โซนขายของมือสองที่สนามหลวง2เนี่ย ก็จะเป็นแบบโซนพวกขายของมือสองทั่วไปแล้วก็จะมีแบบว่า เป็นรองเท้ามือสองอะไรเงี้ย เฉพาะวันจันทร์กับวันอังคาร มีหลากหลายให้เลือก มาสัก3 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงเขาก็จะเริ่มเก็บกันแล้ว นี่เป็นสินค้ามือสอง นี่นะฮะเราได้นั่งพักสักครู่หนึ่งตอนนี้เราอยู่โซน ต้นไม้ เดี๋ยว เดินเมื่อกี้ไปดูของเก่ามาก็ได้อยู่นะ ก็ได้ของเก่าได้นาฬิกาเก่าอะไรเงี้ยไปดูได้ที่เพจบุญมีวัดช็อปและบุญมีพิงค์ นะอย่าลืม แล้วเดี๋ยว ผมจะนั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินไป โซน สัตว์เลี้ยงนะเพราะว่าเราต้องไปหนึ่งเราต้อง ซื้ออาหารปลาดูปลาอะไรเงี้ย ชีวิตตอนนี้ก็เลี้ยงปลานะ <coughs> อย่าลืมนะก่อนออกจากบ้านเนี่ยใส่แมสปิดปากด้วยเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ด้วย แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูนิดนึงนะ และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูโซนสัตว์เลี้ยงกัน ครับ ตอนนี้นั่งพักก่อน <coughs> มาเดินตั้งแต่ช่วงประมาณ บ่าย 2 โมงอะ ตอนนี้นี่ดูเวลา 3 โมงครึ่งแล้ว ก็ยังเดินต่อไป เดี๋ยวเราไปอยู่ในโซนสัตว์เลี้ยงเลยจ้า เรากำลังจะเดินไปโซนสัตว์เลี้ยง ตอนนี้เราอยู่โซนที่เขา ขายพวกอาหารสัตว์อาหารนกเนี่ยแต่เราจะไปโซนปลา เดี๋ยวผ่านโซนแมว ช่วงนี้ยิ่งเป็นทาสแมวอยู่ นี่ฮะเราอยู่โซนขายอ่ะถึงแล้ว โซนปลาที่เราต้องการนะ วันนี้เราจะมาหาซื้อ เขาเรียกว่าลูกน้ำให้ปลา กัด เราก็ซื้อหินไปตกแต่ง ตู้เล็กๆของเราตู้ใบน้อยหอยสัง สาหร่ายก็ดี ต้นไม้น้ำนี่เดี๋ยวเราจะซื้อต้นไม้น้ำก่อน ซื้อต้นไม้น้ำไปตกแต่งตู้ปลา แล้ว เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะมีโซนด้านหลังเพราะว่าเราต้องการหาลูกน้ำปลาเล็กๆก็คือใส่ กบเมื่อกี้ไปส่องกบมาต้นไม้น้ำเดี๋ยวดูกัน ไป30 บาท ซื้อไปช้อนปลาร้านนี้เท่าไหร่ มีหินไปตกต้น หินร้านนี้อุ้ยหินสวย เราได้หินมา2ก้อนแล้ว ได้ที่ช้อนปลาเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้น้ำต่อจ้า ที่ต้นไม้น้ำร้านนี้สวย ที่พักกัด ปูเสฉวน25 บาทเอง ตู้ปลาก็ดีสวย นี่ครับปลากัดปลากัดเข้าไปดู ฟัง โอ้เหนื่อยแล้ว มาเดินแป๊บเดียวหลายร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวยังมีอีกนะเดี๋ยวซื้อหินเมื่อกี้ดูปูแล้ว สงสัยจะโดน อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจท่านชายแต่ด้วยแล้วอย่าลืมฝากกดแฟนเพจท่านชายแต่พาชิมด้วย เดี๋ยวขอตัวไปซื้อหินก่อนจ้ะบ๊ายบายหมดหลายร้อยแล้ววันนี้บ๊ายบาย